อ่าวันนี้พาเมืองว่าวจุฬานะครับ อ่าร้อยสามสิบเซนมื้อนี้ซอดแจ้งนะครับเทื่อแรกนะครับผม อ่าลมแห้งตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนเนาะครับ อ่ามื้อนี้ก็หมดคืนเลยนะครับ อ่า แต่ว่าสนูขาดนะครับ อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับผมอ่า ขออนุญาตเปิดคลิปเว้าเป็นภาษาไทยนั่นละมันบ่ถนัดนะครับเว้าภาษาลาวมันก็ยังจังใดอยู่เว้าอีสานยังจังใดอยู่นะครับ โอ้ยลิ้นพันกันไปแล้วนะครับมื้อแรกนะครับ อ่าค้างคืนนะครับคันแลนเมื่อวานก็สิค้างคืนอยู่แต่ครับ แต่บ่ได้แลนนะครับผม อ่า โอ้ เอียงข้างนะครับผม อ่า ร้อยสามสิบเซนนะครับครั้งแรกนะครับ <laughs> ซอดแจ้งแต่ว่าสนูยังแห้งนะครับย่านเพิ่นว่าอยู่แต่ว่าก็บ่ทันมีผู้ใดมาบอกอยู่เทื่อเด้อล่ะ นะครับ เทื่อแรกขอนิ้วก็บ่แล่นมึงเพิ่นปล่อยวาวถิ่มไปเลยนะครับเพิ่นถิ่มไปเลยเพิ่นบ่ได้หัวซ่าเลยนะครับ อ่าพามาเมืองว่าวจุฬานะครับ อ่า เทื่อแรก <laughs> ปล่อยเมื่อวานช่วงค่ำๆเนาะครับ อ่า ช่วงค่ำพอดีออนิวไปกินข้าวนะครับผมก็เลยแล่นผู้เดียวเลยนะครับก็ขึ้นอยู่นะครับก็ลมแห้ง ลมบนนี่แห้งเติบนะครับอันนี้มันอย่าว่ามันเอียงขางเด้อมันสนูมันขาดนะครับสนูขาดแล้วก็เลยเอียงเป็นแนวนี้ไปเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้าหนาวหนาวหนาวคักหนาวแน่นะครับตอนนี้เมืองอุณหภูมิอยู่ในสมาร์ทโฟนเฮานะครับก็สิบเอ็ดองศานะครับอุณหภูมิรู้สึกเหมือนนะครับแต่ว่าอุณหภูมิความเป็นจริงก็สิบสองนะครับ สิบสองก็ได้ช่วง ตีห้ามานะครับมันสิหนาวแห้งนะครับตีสี่กับว่าปานใดแต่ว่าช่วงตีห้านี่สิหนาวแห้งนะครับใส่ละวาวนี่ เอียงขางนะครับมึง อันนี้ก็นี่ละ แลนก็แลนก้อนหมูเด้อ เมื่อเกิดเมื่อก้อนหมูนะครับเพราะว่ามันไก่ติดแม่น้ำโขงนะครับโอ้ยมือสั่นหนาวแห้ง อ่าอย่าบอกจักหน่อย <laughs> อ่าบรรยากาศหนาวๆนะครับยามมื้อเช้าอ่ามาเมืองแดดยามมื้อเช้านะครับ โอ้ นี่นะครับ เงื่อนพระเฒ่าแม่เฒ่าอันนี้เงื่อนเงื่อนเงื่อนพระเฒ่าผมนะครับเงื่อนเมีย อืมหนาวๆเมืองลมแห้งนะครับเมืองต้นไม้โลดนะครับ มัดคืนนะครับไปนอนอยู่สวน นอนเฮือนบ่คักเด้ไปนอนอยู่สวนนะครับ บรรยากาศเนี่ยมาเช้าเขาเจ้าก็พิงไฟอยู่ควันกลุ่มเลยนะครับ เทื่อแรกนะครับปล่อยเสือว่ายาวนะครับปล่อยสั้นๆก็อยู่นะครับผมอ่าอยู่ประมาณจักสาม สามร้อยเมตรนะครับสามร้อยกว่าเมตรเพราะว่าญาติมันโดนสวนยางเขาเจ้าก็เลยปล่อยให้มันเลื่อยไปนะครับเลยหนทางลงไปสวนเขาเจ้าจักหน่อยแต่ว่า ก็บ่แม่นหนทางคนเที่ยวดอกนะครับอันโตก็มีสายไฟค้างไว้อยู่นะครับมันก็บ่พาดคอเขาเจ้าดอกนะครับก็เน้นความปลอดภัยก่อนนะครับแต่ว่าความลั่นความเสียงดังนี่บ่มีคำว่าให้อภัยเนาะครับ <laughs> เอาขึ้นอย่างเดียวนะครับแม่เฒ่าเราก็หายอยู่นะครับผม อ่า อ่ามื้อนี้เว้าจาภาษาว่าวเนาะครับบ่ได้แล่น จักหน่อยก็สิว่าไปนครเนาะครับก็สิปล่อยมันขึ้นอยู่แนวนี้ล่ะมันก็สิบ่ลงดอกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเอารถไปส่งเขาเจ้าอยู่นะครับรถส่งเฒ่าแก่อยู่นะครับ โอ้ยหนาวแรงลมพัดคือสิได้ยินเสียงลมแรงกว่าเสียงผมเนาะครับ อ่าประมาณนี้ อ่ามากับน้องข้าวเหนียวนะครับ นี่ น้องข้าวเหนียว <laughs> ไปไสนะไปไสมาไสกับเพิ่นน่ะไปไปนำตลอดนะครับโอ้ยเล่นพันกันแล้ว อ่าก็สิประมาณนี้นะครับผมอ่าทางอื่นทางอื่นเป็นจั่งใดน้อทางอื่นผมว่าค้างคืนหมดล่ะบางคนคันใส่เสื้อเก่าแนะนำว่าเปลี่ยนโลดครับเดี๋ยวมันสิขาดนะครับสนูว่าวเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่โลดอันนี้บ่ได้เปลี่ยนนะครับของผมบ่ได้เปลี่ยนจับจูดไปเลยนะครับผมอ่า จับจูดไปเลยบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยเอาขึ้นมาแล่นเลยนะครับ ตอนแล่นก็คือว่าแหล้วผู้เดียวนะครับมันก็ง่ายอยู่มันลมแรงนะครับคัน คันลมอ่อนนี่แนะนำว่าแล่นไกลๆหรือว่าแล่นสองคนนะครับมันจั่งสิขึ้นอันนี้ปล่อยไกลๆมันก็ขึ้นนะครับ อ่า ลมแรงบ่รู้ว่าลมอิหยังยังบ่ทันได้เบิ่งสภาพอากาศบ่ทันได้เบิ่งพยากรณ์อากาศเลยนะครับแต่ว่ารู้ว่าสิมีลมล่วงหน้า เบิ่งไว้ก็สิ สามสี่มื้อนี่ก็ยังมีอยู่นะครับผมอ่า สามสี่มื้อยังมีลมอยู่ โอ้ยหนาวหนาวหนาว อ่า เดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกเที่ยนึงนะครับผม เดี๋ยวสิเอารถไปส่งเฒ่าแก่ก่อนแล้วก็สิมานั่นใหม่นะครับก็สิมาเฮ็ดไอ้สนูว่าวใหม่นะครับว่าวอีกตัวหนึ่งผมก็ยังติดบ่ทันแล้วอยู่ผมยังบ่ทันได้ติดเลยครับ บ่มีเวลานะครับขนาดว่าว น้องออนิวนะครับว่าวน้องออนิวพุ่นพุ่นพุ่นมันมันเอิ้นหาอยู่ ว่าว่าวยามใดมันสิได้พุ่นน่ะเฮ็ดไว้ท่าเพิ่นแล้วกาวก็ยังบ่ทันได้ติด <laughs> เฮ็ดว่าวน้อยให้เพิ่นนะครับเพิ่นจ่มหาอยู่ ว่าวข้อยแล้วไปเพิ่นว่า
เอาข้อมันเบิ่งดูก็ได้
ฮะ
ข้อมันเบิ่งดู
อันใด
ข้อมันฮะ
โค้งเออเฮ็ดแล้วแล้วบ่ทันได้ติด
เออมาเบิ่งมันนะ ข้ออ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กลับไอ้กลับมาก่อนมึงจั่งเบิ่งกลับมาแต่นครก่อน
ฮ่า
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้มื้อนี้
โอ้ยเอาไปเบิ่งคนนะเอามาเข้าเอา
ติดมันติดเด้อครับเพิ่นนี่ติดมันติดเด้อยากได้แต่ว่าว มึงสิเอาจักดวง สั่งกูสั่งผ้าสั่งกระดาษมาไว้บักหลายเลย เว้ยมึงตื่นบ่เนี่ย ฮะ
เฮ้ยเอามาเบิ่งลูก
<laughs> อ่าสำหรับเลยมักนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายเฮ้ยบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายตื่นไปเบิ่งตื่นไป
ง่ายอย่างนี้